หนังงูหลามยักษ์แอฟริกายาว หก เมตร ที่มีค่ากว่า หกหมื่น ดอลลาร์กำลังถูกชนเผ่าป่าแอฟริกาจัดการอยู่แบบถึงเนื้อถึงหนัง โดยทั้งหมดนี้แลกมาด้วยความบ้าบิ่นระดับท้านรก เพราะเพื่อให้ได้หนังงูยักษ์ พวกเขายอมเอาขาตัวเองเป็นเหยื่อล่อ ให้เจ้าหลามใต้ดิน งับแล้วค่อยดึงมันขึ้นมา ความเสี่ยงมันไม่ใช่เล่น ๆ เพราะถ้าดวงดีสุดๆ ก็แค่เสียขา ดวงซวยก็หายตัวไปแบบไร้เงา เข้าป่าไปอยู่กับผีงูเฉย นี่คือวิธีล่างูที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น ทั้งอันตราย ทั้งไม่ปลอดภัย และไม่มีส่วนไหนที่ดูสมเหตุสมผลแม้แต่นิดเดียว ชนเผ่าลาฮาฮาบีที่อาศัยในป่าดิบแอฟริกา เป็นเผ่าที่ล่างูหลามยักษ์เป็นอาชีพหลัก ถ้าจับได้งูหลามสักตัว ยาวประมาณ เจ็ด เมตร ทีนี้ทั้งเผ่าก็กินดีอยู่ดีไปได้หลายปี แต่พอเริ่มจนลงก็ต้องประชุมกันว่าจะล่อเจ้างูหลามใต้ดินที่ซ่อนอยู่ลึก สามถึงสี่ เมตรอย่างไรดี ตอนนี้พวกเขากำลังเตรียมงานกันอยู่ และนักรบที่กำลังทาอะไรบนขา ไม่ได้ทาครีม ไม่ได้สครับผิว แต่กำลังทาน้ำยาล่อหลาม ที่ทำให้ขาตัวเองมีกลิ่นเหมือนอาหารโปรดของงูหลามแบบเป๊ะๆเผ่านี้เคยมีทั้งคนที่โชคดีเสียแค่ขา และคนที่โชคร้ายหายไปทั้งตัว แต่นี่ก็คือวิธีที่บรรพบุรุษสืบทอดมา แม้จะดูเสี่ยงแค่ไหน พวกเขาก็ยังใช้มันอยู่ ก่อนหน้าวันล่างู มีนักวิจัยจากที่ไกลๆ เดินทางมาที่ป่า และพบร่องรอยงูหลามยักษ์ยาว ห้าถึงหก เมตร แต่ตอนตามจับก็โดนมันเกือบเล่นงานจนทีมวิจัยเกือบล้มทั้งชุด ข่าวนี้ทำให้พวกนักผจญภัยจากหลายพื้นที่แห่กันมาหาความจริง และได้เจอกระโหลกงูยักษ์หลายชิ้นในป่า เพื่อหาตำแหน่งงูหลามให้แม่นยำ กลุ่มสำรวจชุดแรกของเผ่าเริ่มออกเดินทาง พวกเขาจุดไฟกองเล็กๆ ให้ควันลอยเข้าไปในโพรง เพื่อเช็คว่ามีงูอยู่จริงไหม แต่ดันไล่เอาตุ่นปากแหลมออกมาแทน แต่ก็ถือว่าได้มื้อกลางวันของเผ่าไปหนึ่งมื้อ ขณะทีมหนึ่งกำลังหาโพรงงู อีกทีมล่างูอีกด้านก็เตรียมพร้อมเต็มที่ จากประสบการณ์ล่างูแน่นปึก พวกเขาหาโพรงงูได้ไม่ยาก หลังจากนั้นก็เอาเสาไม้ยักษ์ขุดลงไป เพราะโพรงลึกประมาณ สามถึงสี่ เมตร ไม่มีเครื่องมือไฮเทคอะไร ก็ต้องใช้แรงดิบล้วนๆ หลังจากขุดไปหนึ่งชั่วโมง ก็เจอทางเข้ารังงู พวกเขารีบจุดคบไฟ แล้วยัดหัวตัวเองลงไปในโพรงเพื่อสอดไฟเข้าไปด้านใน เพื่อให้ควันบังคับงูหลามให้คลานออกมา ยิ่งทำยิ่งเสี่ยง แต่พวกเขาก็ทำแบบไม่ลังเล เพื่อกันไม่ให้งูหลามหนีไปทางอื่น พวกเขาเผาหญ้าทั้งบริเวณให้โล่งเรียบ แล้วค่อยๆ ปล่อยควันเข้ารังต่อเนื่องหลายสิบรอบ จนคนทำงานเหนื่อยแทบจะล้มลง หลังจากเตรียมการจนพร้อมที่สุด ก็เข้าสู่ช่วงท้าตาย นักรบเริ่มทาน้ำยาล่อหลามบนขาอีกรอบ พันผ้าพร้อม แล้วค่อยๆ ส่งขาตัวเองเข้าไปที่ปากโพรง รอให้งูหลามงับขาแล้วจะได้เริ่มดึง แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น รอไปชั่วโมงกว่า นักรบล่างูก็เริ่มปวดหลัง ปวดเอว ปวดทั้งตัว งูหลามไม่ตอบสนองอะไรเลย ทุกคนเริ่มคิดว่าจะต้องล้มแผนแล้ว แต่ทันใดนั้นเอง เขารู้สึกถึงแรงกัดมหาศาลที่ขา ใบหน้าเริ่มเยอเกอด้วยความเจ็บปวด เหล่านักรบเห็นดังนั้นรีบช่วยกันดึงเต็มแรง เกิดเป็นศึกดึงงูแบบไม่เกรงใจชีวิต อีกไม่กี่วินาที งูหลามยักษ์แอฟริกายาว หก เมตร ก็ใกล้จะโผล่ออกมาให้เห็นเต็มตาแล้ว งูหลามยักษ์แอฟริกา ยาว หก เมตร ถูกชาวเผ่าแอฟริกาดึงขึ้นมาจากโพรงได้สำเร็จแล้ว ตอนนี้เจ้าหลามงับขาของพี่น้องคนล่อไว้แน่น แบบไม่ปล่อย มือไม้สั่นกันทั้งทีม แต่ถึงแม้ขาน้องจะไปแล้วหนึ่งข้าง สิ่งที่ได้กลับมาคือ อนาคตทั้งเผ่าที่กินดีอยู่ดีไปอีกหลายปี แม้ว่างูหลามจะตัวใหญ่ แรงเยอะ และมีพลังชนหนักเหมือนรถถัง แต่ดีที่ฝั่งชาวเผ่ามีคนเยอะกว่า เลยต้องจัดวิธีโหดสุดทาง ใช้หอกคมๆ แทงเจ้างูหลามเข้าอย่างจัง เพื่อหยุดมันไม่ให้ดิ้นหลุดเข้าถ้ำอีก งูหลามโดนแทงก็ไม่ยอมง่ายๆ รีบถอยกลับเข้ารังทันที ถ้าปล่อยให้มันคลานลึกเข้าไปอีก คือต้องบอกลางานนี้ แถมเสียขาฟรีๆ ชนเผ่าจึงต้องรีบจัดการมันแบบไม่มีลังเล ใช้วิธีที่สืบทอดกันมา เพื่อหยุดหลามให้ได้ก่อนมันหนี หลังถูกควบคุม งูหลามก็บิดตัวแน่นด้วยความเจ็บปวด พยายามผันตัวเองเพื่อไม่ให้พวกเขาทำอะไรเพิ่มเติม แต่ชาวเผ่าป่าแอฟริกาก็มีวิธีรับมือกับงูหลามอยู่แล้ว หลังจากพามันออกมาได้ พวกเขาก็ใช้เครื่องมือแยกเนื้อกับกระดูกออกจากกันอย่างระมัดระวัง เพื่อรักษาสิ่งสำคัญที่สุด คือหนังงูยักษ์ที่ราคาแพงระดับหลายปีของรายได้ทั้งเผ่า เมื่อขนหนังงูยักษ์กลับถึงหมู่บ้าน พวกเขายังต้องเอาไปผ่านกระบวนการแปรรูปให้เรียบร้อย เพื่อให้ขายได้ราคาและเพียงพอต่อการเลี้ยงทั้งเผ่าไปกินหลายปี ถึงแม้ภาพที่เห็นจะดูดุเดือดและโหดไปหน่อย แต่นี่แหละคือชีวิตของพวกเขา และยังนำเนื้อส่วนหนึ่งไปใช้กินด้วย ถือว่าใช้ประโยชน์ทุกส่วนแบบไม่เหลือ แล้วเจอกันตอนหน้าจะมีภารกิจเสี่ยงตายแบบไหนอีก รอติดตาม